ขอจเจริญพรอนุโมทนาคณะโยมญาติมิตรทุกท่านที่ได้มีศรัทธามาทำบุญในวันนี้เป็นการปลารบโอกาสมงคลที่ครบรอบวันเกิดก็มีคุณหมอพลโทดำรงธนาชาญน,นัน คุณนงเยาวธนชาญนันและอาจารย์ดรสุรีภูมิพมรก็ต้องรวมไปถึงอาจารย์ดรอรพินภูมิพมรด้วยก็ถือว่าทั้งสี่ท่านแม้ว่าของอาจารย์ดรอรพินนั้นจะผ่านไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ววันที่13พฤศจิกายน ก็ถือว่ามารวมทำบุญได้กันในวันนี้ตรงกับวันเกิดบ้างเนื่องในวันเกิดบ้างก็ถือว่ามีความพร้อมเพียงพร้อมเพรียงทางพระเรียกว่าสามัคคีนีความพร้อมเพียงในวันนี้เป็นการที่เรียวันหนึ่งพร้อมเพียงในแง่วันเกิดใกล้ๆกัน อนนี้สองก็ร่วมพร้อมเพรียงกันในแง่ของจิตใจมีบุญกุศลเป็นศูนย์กลางเป็นที่รวมใจแล้วก็สามก็ร่วมกันในแง่ว่าเป็นญาติโยมที่ได้อุปถัมภ์บำรุงวัดนี้มาได้กันแม้แต่ว่าคุณหมอดำรงก็เป็นผู้ที่ได้บวชที่นี่ก็ทั้งเป็นโยมวัดนั่นเองรวมแล้วน นี่ก็แปลว่าทั้งหมดนี่เป็นการร่วมกันหรือสามัคีพร้อมเพรียงในความพร้อมเพรียงสามัคีนี้ก็เป็นธรรมะสำคัญทำให้เกิดกําลังก็คือมีมิตรหมตรีมีเมตตาจิตใจก็มีความสุขบรรยากาศก็ดีไปด้วยนี่นอกจากท่านเจ้าของวันเกิดแล้วก็มีญาติมิตรหลายท่านก็มาทำบุญด้วยกัน ก็ถือว่าก็หมดเนี่ยก็มีความสามาัคคีพร้อมเพรียงทั้งสิ้นพร้อมเพรียงทั้งทางใจแล้วก็มาพร้อมเพรียงทางกายใจพร้อมเพรียงด้วยบุญกุศลแล้วก็กายก็พร้อมเพรียงด้วยการที่มาทําพิธีมานั่งมาประชุมอยู่ด้วยกันนี้ mm. เมื่อเป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้ก็จะเป็นเครื่องส่งเสริมชีวิตเรียกว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งนั่นเอง คือเครื่องปรุงแต่งมีทั้งดีทั้งไม่ดีในแค่นี้ในแง่นี้ก็เป็นเครื่องปรุงแต่งที่ดีหรือเป็นปัจจัยที่ดีงามที่จะส่งเสริมให้ชีวิตเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปแล้วก็ในการทําบุญวันเกิดปีนี้ทว่าไปแล้วเนี่ยท่านที่ไม่ตรงก็ทั้งคุณหมอดำรงเองก็คือวันที่ส1สบธันวาคมส่วนสองท่านที่ตรงก็ คุณงเยาวแล้วก็อาจารย์ดรสุรีนี่ก็วันนี้19บธันวาคมทีนี้ก็ไม่ตรงอีกท่านหนึ่งล่วงไปแล้วคืออาจารย์ดรอรพินทีนี้ขออาจารย์ดรอรพินนี้ต้องถือว่าปีนี้พิเศษเพราะเหตุว่าครบห้ารอบอายุ60ปีก็ถือว่าเป็นปีสำคัญแล้วก็ในแง่ของผู้ทำงานราชการก็กรเกษียณอายุราชการ ของอาจารย์อรพินนี่พอดีว่าเกิดเดือนพฤศจิกายนการเกษียณก็เลยเท่ากันได้อีกปีก็เท่ากับว,ว่าเวลาสำคัญของอาจารย์นักตอรพินนี่ก็มีทั้งหัวปีท้ายปีหัวปีก็นับเริ่มที่วันเกิดเป็นต้นปีของรอบอายุแล้วก็ไปมีตอนท้ายปีก็คือตอนเกษียณ เมื่อเป็นวระสำคัญอย่างนี้ก็ถือโอกาสเป็นพิเศษวันในวันเกิดแล้วก็เป็นวันเกิดที่ครบห้ารอบด้วยนนี่วันเกิดครบห้ารอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุที่สำคัญที่จริงทุกท่านที่เป็นเจ้าของวันเกิดวันนี้ก็อายุใกล้ๆกันแหละคืออายุก็ในช่วงห0สิบปีนี้เมื่ออายุระยะห0สิบปีเป็นอายุที่สำคัญก้าวหน้ามา เราจะพูดกันว่าชักจะมีอายุมากแล้วอายุมากนี่ในภาษาพระเนี่ยดีนีแต่ว่าภาษาไทยอยากให้อายุน้อยอยันนี้ในภาษาพระกลับกันว่าถ้าอายุน้อยไม่ดีอายุมากดีทำไมจึงว่าอย่างนั้นเราให้พรกันบอกว่าอายุวันโนสุข,ขังพลังก็เริ่มในอายุ ก็คือให้มีทุกอย่างมากๆก,ก็มีสุขก็มากม,ากมีกําลังก็มากนีมีวันณะก็มากเนี่ก็ต้องมีอายุมากด้วยนีอ้าวแล้วทำไมเราไม่ชอบละ่ะเราต้องชอบสิอายุมากทีนี้ทําไมว่าอายุมากดีเราต้องมาดูคําแปลก่อนว่าอายุแปลว่าอะไร อายุในภาษาพระเนี่ยเป็นความหมายที่ดีมากญาติโยมต้องเข้าใจอายุถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็แปลว่าพลังหล่อเลี้ยงชีวิตนั่นเองหรือปัจจัยเครื่องเสริมหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยมีความเข้มแข็งดำรงอยู่ได้ดีมั่นคงดังน,นั้นอายุยิ่งมากก็ยิ่งดีไม่ได้หมายความว่า ช่วงการเป็นอยู่ว่าอยู่มานานแต่หมายถึงขณะนี้แหละเรามีอายุมากก็คือมีพลังชีวิตมากแสดงว่าเราต้องแข็งแรงเราจึงมีอายุมากเพราะนั้นทุกคนในแต่ละขณะเนี่ยสามารถจะมีอายุน้อยอายุมากทุกคนคนที่เรียกกันในภาษาไทยว่าอายุมากก็อาจจะมีอายุในใจในตัวชีวิตเองน้อยคือพลังชีวิตน้อยนั่นเอง แต่เด็กที่เราเรียกว่าอายุน้อยแกอาจจะมีอายุมากหมายความว่าตัวแกนั้นมีพลังชีวิตเข้มแข็งมีปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยยัางดีก็ได้เพราะนั้นในภาษาพระค,ความหมายอายุน้อยอายุมากไม่เหมือนในภาษาไทยอันนี้อายุมีความหมายอย่างนี้แล้วเราก็ต้องพยายามเสริมอายุเพราะฉะนั้นท่านก็เลยสอนวิธีปฏิบัติ ก็คือธรรมะนั่นเองที่จะทําให้เราเนี่ยมีอายุมากหรือว่ามีพลังอายุเข้มแข็งนี่ทำให้มีพลังอายุเข้มแข็งทํำยังไงก็มีหลายอย่างหลักอย่างหนึ่งที่ว่าทําให้เรียกว่าอายุยืนอายุยืนเพราะว่าพลังชีวิตเข้มแข็งก็อายุก็ยั่งยืนหนึ่งก็มีความใฝ่ปรารถนา ชีวิตจะมีพลังเข้มแข็งเนี่ยต้องมีความฝ่ายปรารถนาที่จะทําอะไรบางอย่างถ้าเรายังมีความฝ่ายปรารถนาจะทําอะไรที่ดีงามเรานึกว่าโอ้สิ่งนี้ดีงามจะต้องทําฉันจะต้องอยู่ทําวันนี้ให้ได้นะอันนี้ชีวิตจะเข้มแข็งขึ้นมาทันทีพลังของชีวิตจะเกิดขึ้นเพราะนั้นสมัยโบราณเนี่ยเขาจึงมีวิธีการคล้ายๆเป็นอุบายให้คนแก่เนี่ย ใจมีอะไรสักอย่างที่มุ่งหมายไว้ว่าอยากจะทำนั่นทํานี่แล้วมักจะไปเอาที่บุญกุศลเนะเช่นอย่างบางท่านสมัยก่อนสมัยก่อนไม่ได้มีพระพุทธรูปมากอย่างนี้ก็จะบอกว่าเออจะต้องสร้างพระ,ะใจก็ไปคิดเน่ยจะปรารถนาไฟจะคิดจะสร้างพระนั้นหรือว่าญาติโยมคิดจะทำอะไรที่ดีๆงามๆแม้แต่เกี่ยวกับลูกหลาน ว่าจะทําให้เขาได้มีความจเจริญก้าวหน้าจะทำอันนั้นอันนี้ให้ได้นะีใจที่ฝ่ายปรารถนาะจะทําสิ่งที่ดีงามนั้นนะจะทําให้ชีวิตมีพลังขึ้นมาทันทีนี่เป็นตัวที่หนึ่งเรียกว่าความฝ่ายปรารถนาะจะทําอะไรสักอย่างที่ดีงามสิ่งกระทงว่าถ้านึกได้ว่าสิ่งนั้นดีงามควรจะทํำแท้ๆใจอาจจะคิดถึงก็โอ้ถ้าหากว่างานนี้ยังไม่เสร็จ ฉันตายไม่ได้วางันเนี่ยถ้าหากว่ามีใจที่ใฝ่ปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามแรงกล้าเนี่ยเป็นจะเป็นตัวพลังใหญ่ที่หนึ่งนะเป็นตัวปรุงแต่งชีวิตเลยเรียกว่าอายุสังขารนะเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยที่แม้จะทรงพระชราถ้าหากว่าทรงมีอะไรจะทำใช่ว่ายังมีพุทธประสงค์จะบำเพ็ญพุทธกิจ ก็จะดำรงพระชนอยู่ต่อไปตอนที่ปรุงอายุสังขารเราจะใช้คำปรุงอายุสังขารก็คือว่าพร่องวางแล้วไม่ปรุงแต่งอายุต่อแล้วอายุสังขารแปลว่าปรุงแต่งอายุก็คือหาเครื่องช่วยมาทำให้อายุเนี่ยมีพลังเข้มแข็งต่อไปว่าฉันจะต้องทำโน่นต้องทำนี่อยู่ถ้าอย่างนี้แล้วก็อยู่ได้ต่อไป นั่นข้อที่หนึ่งนี้สาคัญพระพุทธเจ้าพอตกลงว่าอ้าวพระศาสนามั่นคงพอแล้วพระพุทธบริษัทสี่เข้มแข็งพอแล้วครับมอบภาระไปได้แล้วพระองค์ก็เลยปรงอายุสังขารก็บอกว่าพอแล้วพอพอแล้วพระองค์ก็ประกาศได้เลยว่าจะปรินิพพานวันนั้นวันนี้นันหลักอันนี้ก็ใช้กับทุกท่านเลยข้อที่หนึ่งก็คือว่า ต้องมีใจฝ่ายปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามตั้งไว้แต่มองให้ชัดว่าเอออันนี้ดีแน่จะคิดจะทำนี่สองพอมีใจฝ่ายปรารถนานั้นแล้วก็สองก็มุ่งหน้าไปก็มันก็ไปจุดเดียวกันแหละมุ่งหน้าจะไปทำอันนั้นก็มีพลังขึ้นมาความมุ่งหน้าก้าวไปเนี่ยทำให้เกิดพลังที่สำคัญแล้วก็จะประสานสอดรับกับข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือว่าใจแน่วพอมุ่งหน้าไปแล้วก็แน่วอยู่กันอีกนั้นแหละพอใจแน่วแล้วทีนี้ก็จดจ่อเรียกว่าอุทิศใจอุทิศต,ตัวให้คราวนี้มีเรื่องอะไรมาโดยเฉพาะคนแก่คนอายุมากเนี่ยนอกจะรับอารมณ์มากเนี่ยถ้าไม่มีอะไรจะทำเนี่ยหนึ่งก็ไปคิดเรื่องความหลังเ,เรื่องเก่าเนี่ย สองก็รับกระทบอารมณ์ต่างๆลูกหลานทำโน่นทำนี่นะถูกหูถูกตาบ้างขัดหูขัดตาบ้างนี่ก็บ่นแหละทีนี้นเก็บมาเป็นอารมณ์ใจคอก็อาจจะเศร้าหมองได้นี้ถ้าก็มีอะไรจะทำชัดเจนและใจไปอยู่กันนั่นแหละทีนี้อารมณ์กระทบไม่รับแหละนะหรือมาเดี๋ยวเดียวผ่านหมดไม่อยู่ นี่ก็สบายที่ใจก็อยู่ต่บุญกุศลอยู่ความดีที่จะทำแต่น,นี้ท่านเรียกว่าได้ข้อสามและใจแน่วนตัดอารมณ์กระทบหมดเลยเนี่ยคนที่สูงอายุนี่มีปัญหานี้อันก็คือว่ารับอารมณ์กระทบนะอย่างที่ว่าเข้ามาทางตาทางหูแม้แต่กับลูกหลานนี่แหละเพราะนั้นถ้าทำได้อันนี้ก็สบายเลยตัดทุกตัดกังวลตัดอะไรไปหมด แล้วต่อไปข้อสี่ข้อสี่ก็ใช้ปัญญาเรามีอะไรที่จะต้องทำอยู่แล้วนี่คิดจะทำอันนั้นอยู่ใจก็อยู่อันนั้นก็คิดว่าเออจะทำอยังไงมันบกพร่องยังไงจะแก้ไขยังไงวางแผนคิดได้ปัญญาคิดไม่เป็นอารมณ์แล้ตอนนี้ท่านไม่เรียกว่าคิดปรุงแต่งท่านคิดได้ปัญญาคิดหาเหตุหาผลคิดวางแผนคิดแก้ไขปรับปรุงใช้ปัญญาพิจารณา สมองก็ไม่ฝ่อความคิดมันเดินอยู่เรื่อยสี่ข้อนี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยเราบางทีก็ไม่ได้คิดว่าธรรมะสี่ข้อนี่จะทำให้อายุยืนเพราะเป็นเครื่องปรุงแต่งชีวิตหรือปรุงแต่งอายุเรียกว่าอายุสังขารพุทธเจ้าก็ตรัสบอกถ้ามีธรรมสี่ประการนี้แล้วอยู่ไปได้จนอายุไขเลยว่าั้น่ะคือหมายวงคนเราเนี่ยอายุไขในช่วง แต่ละยุคละยุคนี้ก็สั้นยาวไม่เท่ากันยุคนี้อาถือว่าประมาณหนึ่งปีก็แล้วกันนะก็อยู่ไปให้ได้หนึ่งรปีใจคนถ้าวางได้ถูกต้องแล้วแล้วก็มีแนวทางที่ดีก็อยู่ได้ธรรมสีประการนี้พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าอิทธิบาสีนะก็บอกภาษาพระให้ข้อที่หนึ่งก็คือฉันทะแล้วความฝ่ายปรารถนาจะทำความอยากจะทำนั่นเอง มีอะไรที่อยากจะทำชัดเจนที่ดีงามสองก็วิริยะความมีใจแกล้วกล้ามุ่งหน้าไปแล้วก็สามก็จิตตะความมีใจแนวจดจอ่ออุทิศต,ต่อสิ่งนั้นและสี่วิมังสาเพราะว่าไตร่ตรองพิจรารณาใช้ปัญญาใคร้ครววในการที่จะ รับปรุงแก้ไขทำให้มันดียิ่งขึ้นไปจนกว่าจะบสมบูรณ์อันนี้สี่ข้อเนี่ยก็เป็นหลักความจริงตามธรรมดาธรรมชาติโยมที่สูงอายุที่เราเรียกกันว่าสูงอายุเนี่ยนำไปใช้แล้วจะเป็นประโยชน์อย่างมากแล้วก็รับรองผลได้พอสมควรแม้แต่ลูกหลานท่านที่อายุที่ถือกันในภาษาไทยว่าอายุยังไม่มากก็ใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็เอาไปช่วยท่านผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยแม้แต่สิ่งที่ทําไปแล้วเนี่ยยังไปทําบุญทากุศลทําความดีอะไรไว้ก็ลูกหลานก็คอยยกเรื่องนั้นมาพูดได้ให้ใจของปู่ย่าตายายอยู่กับสิ่งนั้นดีงามไม่ให้ใจท่านไปอยู่กับเรื่องวุ่นวายเดือดร้อนขุนโมดเศร้าหมองพอมันจะเกิดขึ้นมาเราก็ใช้สติกันหมดเลยแล้วก็หยุดสตินี่มันจะตัวจับไว้ สติเป็นนายประตูเราจะเอาให้ตัวไหนเข้าตัวไหนไม่เข้าเราก็ใช้สตินี่แหละไอตัวนี้ไม่เอากันเลยไม่ให้เข้าไม่ให้เข้ามาสุดจิตใจอันไหนที่ดีทำให้จิตใจดีงามเบิกบานผ่องใสก็เอาเข้ามาสติก็เปิดรับอย่างนี้ก็สบายชีวิตก็มีความสุขความเจริญงอกงามนี้วันเกิดนี้ก็เป็นวันที่ เราจะได้เริ่มตน้นวันเกิดก็คือวันเริ่มต้นของชีวิตแล้วก็ในแต่ละปีก็ถือว่าเริ่มต้นกันในรอบอายุของปีนั้นๆและที่สำคัญก็คือให้นำคติความหมายของการเกิดนี่มาใช้ประโยชน์ว่าการเกิดของชีวิตที่เราเรียกกันว่าเกิดเมื่อวันนั้นปีนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นการเกิดครั้งเดียวในแต่ละชีวิต แต่ว่าที่จริงนั้นถ้าว่าทางธรรมแล้วเราเกิดทุกเวลาในร่างกายของเราในจิตใจของเรารูปธรรมนำมรรมทั้งชีวิตเนี่ยเกิดกันอยู่ทุกขณะเลยในทางร่างกายนี่เราก็มีเซลลเก่าเซลลใหม่เซลล์มันก็เกิดเพรามันตลอดเวลาและทางจิตใจนี่ทุกขณะก็มีความเกิดแล้วเราก็มีเกิดดีเกิดไม่ดีเนี่ยเกิดโกรธขึ้นมาก็เรียกว่าเกิดความโกรธเกิดไม่ดีแหละ เกิดความอิ่มใจขึ้นมาก็เป็นเกิดดีเลยว่าเกิดกุศลเกิดปีติได้เกิดเมตตาขึ้นมาใช่เกิดมีมตรีเกิดศรัทธาเกิดนุ่นเยอะแยะหมดมีเกิดตลอดเวลาแหละอันนี้ก็เลยเรียกง่ายๆก็บอกเกิดกุศลก็เกิดอกุศลในเมื่อเกิดมีโดยทั่วไปสองแบบอย่างนี้เลือกอันไหนล่ะเราก็ต้องเลือกเกิดกุศล นั้นเราก็ทําใจของเราเนี่ยให้มีการเกิดที่ดีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันเกิดก็มีความหมายที่โยงมาใช้ปฏิบัติได้ก็คือให้มีการเกิดของกุศลถ้าหากว่าทําใจของเราให้เกิดกุศลได้ทุกเวลาแล้วชีวิตก็เจริญงอกงามเพราะว่าการที่ชีวิตของเราเจริญเติบโตมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดทีเดียวในวันเกิดที่เริ่มต้นชีวิตเท่านั้นแหะ มันต้องมีการเกิดทุกขณะต่อจากนั้นชีวิตจริงเจริญงอกงามโตมาได้อันนี้กุศลความดีงามต่างๆก็เริ่มต้นจากการเกิดขึ้นในใจพอเกิดขึ้นมาแล้วก็เข้าสู่ความคิดออกมาสู่การพูดการทําเจริญงอกงามต่อไปแม้แต่ว่าเกิดบ่อยๆอย่างเกิดศรัทธาเกิดบ่อยๆเกิดเมตตาเกิดบ่อยๆต่อมาศรัทธาเมตตานั้นก็เจริญขยายงอกงามยิ่งขึ้น นั้นก็ทําให้เกิดบ่อยๆพอจากการเกิดก็จะเลยงอกงามพอจะเลยงอกงามแล้วไอ้ความเกิดของกุศลตัวนั้นมันจะมีการส่งต่อส่งต่อไปตัวอื่นรับช่วงอีกน่ะเช่นเราเกิดศรัทธาขึ้นมาเราอาจจะนึกต่อไปอ่าเราอยากจะทําบุญทํากุศลอีกแล้วน่ะทำบุญทํากุศลก็กล้าไปจะทําอะไรแต่อะไรมันก็รับช่วงกันไปอีกก็เรียกว่าทําให้เป็นปัจจัยก่กันก็หนุนเนื่องกันนั้นก็ตัว กุศลก็ตามอากุศลก็ตามนี่มันก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมันก็เป็นปัจจัยต่อกันพอตัวหนึ่งมาแล้วเราก็ทําให้มันเป็นปัจจัยกับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ตามมาก็ไปกันใหญ่ก็ดีใหญ่ยิ่งคนที่ฉลาดในเรื่องระบบเหตุปัจจัยเนี่ยก็ทําสิ่งที่ดีงามได้ขยายเพิ่มพูนมากมายใช้ระบบเหตุปัจจัยระบบความสัมพันธ์ก็เลยเป็นเรื่องดีงามขยายเพิ่มพูน รวมแล้วก็อยู่ในคำว่าเจริญงอกงามนี้เมื่อวันเกิดเป็นนิมิตให้เราได้คติว่าเราจะต้องทำให้เกิดกุศลในใจของเราอย่างนี้ก็เลยว่าเราก็ให้เกิดมีธรรมะอย่างที่ว่าก็โยมเริ่มได้เกิดตัวฉันทะความใฝ่ปรารถนาะจะทำสิ่งที่ดีงามนั่นแหละแล้วก็เกิดวิริยะความเพียรมุ่งหน้าจะไปทำสิ่งนั้น แล้วก็จิตตะความมีใจแน่วจ้องจะทำสิ่งนั้นพร้อมทั้งวิมังสาการใช้ปัญญาไตรตรองพิจารณาในเรื่องนั้นอาจารย์นกอรพินครบห้ารอบก็เอาเป็นว่าให้เป็นเครื่องหมายว่าทำห้าอย่างนะทำห้าอย่างก็คู่กับห้ารอบห้าอย่างคืออะไรบ้างให้มาเกิดเป็นกุศลในใจเอามารวมเข้ากับอิทธิบาท4เมื่อกี้เนี่ยทาานี้ดีใหญ่เลย หตัวนี้พระพุทธเจ้าตรัสเสมอถือว่าเป็นธรรมะคู่ชีวิตทุกท่านมันอยู่ในใจเราเรนนี้ถ้าเกิดขึ้นมาถ้าใครทําได้ชีวิตจเจริญง,งอกงามมีความสุขทุกเวลาและอายุก็จะยืนไปด้วยห้าอย่างอะไรบ้างหนึ่งท่านบอกว่าให้มีความร่าเริงเบิกบานใจตลอดเวลาเรียกว่าปราโมทข้อที่หนึ่งปราโมดนี่เป็นเรื่องสําคัญมากเป็นธรรมพื้นจิต ถ้าใครอยากจะเป็นชาวพุทธที่ดีนี่ต้องพยายามสร้างปราโมทให้ได้ปราโมทพระพุทธเจ้าจัดถึงขนาดในธรรมบทเนี่ยว่าปราโมทชาพหุโรภิขุทุกขัดสันตังกริสติภิกษุผู้มากใด้ปราโมทจักกระทำความสิ้นทุก์ได้นะก็ใครที่ใจมีปราโมทอยู่เสมอเนี่ยจะหมดความทุกจะบรรลุนิพพานได้เลยนั้น ชาวพุทธบางทีไม่ได้นึกถึงอะไปคิดอะไรตอนไหจะทำโน่นทํานี่ที่ยากเย็นนะทำไมท่านได้ทาของง่ายๆนะปราโมทใจที่จะไปนิพพานได้นี่ถ้าไม่มีปราโมทยากจะไปเพราะฉะนั้นต้องทําให้ได้ก่อนใจมีปราโมทก็คือใจร่าเริงเบิกบานเพราจิตใจที่มันไปนิพพานต้องเป็นจิตใจที่โล่งโปร่งเบาไม่ขุนมัวไม่เศร้าหมองปราโมทมันก็ทําให้ไม่มีความขุนมัวเศร้าหมอง นั้นญาติโยมจะต้องพยายามทำใจให้ปราโมดท,ทุกเวลาปราโมดร่าเริงเบิกบานพ่องใสต่อไปข้อที่สองทีนี้ก็จะจำกัดเข้าไปแล้วในแต่ละเรื่องแต่ละกิจแต่ละเวลาทำอะไรยังโยมทำครัวเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า,าทำบุญทำกุศลเดี๋ยวอาหารเสร็จได้ถวายพระเลี้ยงพร,พระพระท่านได้อิ่มฉันแล้วท่านจะได้มีกำลัง ทำหน้าที่การงานทำศาสนกิจได้เล่าเรียนศึกษาปฏิบัติแม้เราได้มีส่วนช่วยอุปถัมภ์บำรุงรศาสนาเสริมกําลังพระศาสนาจะเดยลุ่งเลือง,เร,องเรามองเห็นไปหมดลงทีนี้เราทําทุกอย่างนี่จะเป็นไปเพื่อผลนั้นเพราะนั้นเวลาเราทําเราเห็นหมดเลยผลจะเกิดดีงั้น,น,นแม้แต่ว่ากวาดครัวหรือว่าล้างจานหรือว่า หุงข้าวเนี่ยทุกขณะโยมนึกอย่างนี้แล้วก็อิ่มใจปลื้มใจท่านเรียกว่ามีปีติปีติเป็นตัวสําคัญพอมีปลาโมดแล้วให้มีปีติทําอะไรทุกอย่างทํางานทําการอย่างอาจารย์ดรสุรีไปปลูกต้นไม้เนเราจะได้ช่วยประเทศชาติหรือว่ามาช่วยวัดให้วัดนี่รื่นลมรม่มรื่นนะก็จะทําให้ เชิดชูจิตใจคนมีความสุขหรือคุณหมอรักษาโรคทำให้คุณคนป่วยหายป่วยแข็งแรงนึกขึ้นมาถึงภาพเขาแข็งแรงเขาหายป่วยสบายแล้วนึกไปส,สังคมที่ดีเข้มแข็งพอนึกไปอย่างเงี้ยเวลาทํางานเราก็ปลื้มใจอิ่มใจพอนึกอย่างนี้ได้เนี่ยปีติก็มาเอยถ้ามันงั้นถ้าเราไม่นึกอย่างนี้เวลาเราทํางานใจเขาเราจะเครียดได้ใจไม่สบาย แต่ถ้าเรานึกไปไกลเห็นผลที่จะเกิดขึ้นในทางที่ดีเนะี่ยปิติเกิดข้อที่สองมาและปิติสก็ปัสสธิปัสสธิแปลว่าความผ่อนคลายความผ่อนคลายนี่เดี๋ยวนี้ต้องการมากมาตรงข้ามกับความเครียดคนเดี๋ยวนี้ทํางานเพราความเครียดเพราะกังวลเพราะมีโลภมีโทสะมีความกังวลอะไรต่างๆมากก็ทําให้เครียดแต่ถ้าหากว่าใจไปนึก ถึงผลดีที่จะเกิดขึ้นทำได้สบายใจก็ไม่เครียดนะใจก็สบายทำงานได้ความผ่อนคลายสงบเย็นเป็นปัสสัติธาตุกายเครียดใจก็เครียดถ้าใจเครียดกายก็เครียดทีนี้พอใจผ่อนคลายกายก็ผ่อนคลายด้วยก็เรียกว่ามีปัสสัติทข้อที่สต่อไปก็ข้อที่สี่ก็สุขมาแล้ว พอมีปราโมทมีปิติมีสัพพสัิครานี้ก็มีความสุขความสุขนี่จะแปลง่ายๆครับแปลว่าความฉ่ำชื่นรื่นใจคือใจมันรื่นสบายมันไม่ติดขัดไม่มีอะไรบีบคั้นมันโลง่งมันโปร่งมันคล่องมันสะดวกนะตรงข้ามกับทุกข์ที่มันติดขัดบีบคั้นขัดคล้องอันนี้ก็ได้ความสุขพอได้ความสุขแล้วต่อไปก็ได้ข้อที่ห้า พอข้อที่ห้าก็พอมีความสุขใจก็อยู่ตัวพออยู่ตัวมันก็ตั้งมัน่นมันก็ไม่มีอะไรมารบกวนมันไม่กระสับกระส่ายไม่พรุ่งพล่านไม่กระวนกระวายเนี่ยมันอยู่ตัวใจกำลังคิดจะทำอะไรก็อยู่กับสิ่งนั้นการที่ไม่มีอะไรมารบกวนได้เลยใจอยู่ตัวตั้งมั่นอย่างเงี้ยท่านเรียกว่าสมาธินะ ปจจเป็นส,สมาธิก็เป็นที่ชุมนุมของสิ่งที่ดีงามก็รวมบรรจบก,กันที่นี่หมดห้าตัวเนี้เข้า, <c oughs> ขาก็ว่าอายุห้ารอบ <c oughs> <c oughs> ก็ทวนซะอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งปลามโมดความร่าเริงเบิกบานใจแจ่มใสออสองปีติความอิ่มใจปลื้มใจสามปสัสธิแล้วความผ่อนคลายสงบเย็นกายใจ แล้วก็สี่สุขความฉ่ำชื่นรื่นใจแล้วก็หสมาธิความอยู่ตัวของจิตใจตั้งมันสงบแน่วแน่แก็คือพูดง่ายๆว่าสมาธิได้ห้าตัวนี้แล้วสบายแน่เลยห้าตัวนี้เรียกว่าธรรมสมาธิคือความที่ธรรมะที่เป็นองค์ประกอบสำคัญเนี่ยมันมาแนวรวมกันประชุมพร้อม แล้วต่อจากนี้ก็จะเกิดจิตสมาธิพอจิตเป็นสมาธิแล้วก็เอามาใช้ส่งต่อไปสู่ปัญญาก็ได้เอาไปใช้นั่นเองเป็นปัจจัยของการที่ว่าจะคิดจะอะไรจะอะไรจิตใจก็ผ่องใสก็คิดโลกงคิดโปร่งคิดได้ผลดีนั่นก็พระพุทธเจ้าก็ให้ใช้สมาธิเป็นฐานของปัญญาต่อไปหรือแม้จะไปทํางานทําการอะไรก็ทําได้ผลดีอย่งางไงไงก็ให้เกิดอยู่ในใจประจําแหละ ห้าตัวเนี่ยที่ว่าวันเกิดก็ขอให้ได้เป็นนิมิตหมายว่าต่อไปนี้ให้เราเกิดกุศลทุกเวลาและกุศลสำคัญที่เกิดง่ายเพราะมันอยู่ในใจแน่นอนก็คือห้าตัวเนี่ยปราโมดปีติปสัสสติสุขสมาธิแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ให้มันไปประสานกับอิทธิบาทสี่ที่ว่านั่นเป็นช่วงยาวเลยคราวนี้ก็ว่ากันนานเลยอิทธิบาทสี่นี่ ใจปรารถนาจะทำอะไรที่ดีงามนะคิดขึ้นมาให้ชัดแล้วก็มีความเพียรมุ่งหน้าไปทำมันแล้วมีจิตตะแน่วแน่แล้วก็ใช้ปัญญาวิบังสาคิดการไปโดยไม่มีอารมณ์วุ่นวายเข้าไปเกี่ยวข้องจิตใจไม่คุณโมลเศร้าหมองก็ได้ผลดีอันนี้ก็เป็นธรรมะประจำวันเกิดท่านเจ้าของวันเกิดทุกท่านใจที่มีความคิดผุดขึ้นมาว่า จะทาบุญอันนี้ก็คือเกิดกุศลแล้วพอเกิดกุศลว่าจะทําบุญก็ต้องมีศรัทธาต้องมีใจเมตตาปรารถนาดีต่อพระต่อพระศาสนาใจเมตตาแต่ญาติมิตรอย่างญาติโยมที่มาร่วมอนุโมทนาทาบุญก็มีไมตรีจิตเกิดขึ้นในใจก็ล้วนจะเกิดดีดทั้งท่านเลยก็เกิดที่ดีแล้วก็รักษาคุณสมบัติที่ดีที่เกิดขึ้นนี้ไว แล้วก็พยายามให้มันส่งต่อกันไปเกิดกุศลต่างๆก็จะเลยงอกงามจิตใจของเราจะเลยงอกงามแล้วชีวิตของเราก็จะเลยงอกงามไปด้วยและจะเลยงอกงามชีวิตของเราแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีมันขยายไปสู่ผู้อื่นก็เกิดเป็นสิ่งที่ดีเช่นการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อกันทําให้อยู่ร่วมกันได้ดีเช่นเกิดความสามัคคีเป็นตน้นและสังคมก็ร่มเย็นเป็นสุข นั่นการเกิดกุศลน,นี่ก็มีคุณมหาศาลทั้งแก่ชีวิตตนเองและแก่เพื่อนมนุษย์ผู้อื่นร่วมสังคมทําให้อยู่ด้วยความมีสันติสุขกันต่อไปก็ไปอันว่าได้ทั้งกุศลส่วนตนนั้นของแต่ละท่านแต่ละบุคคลมีศรัทธาชันทะเมตตาไมตรีเป็นต้นแล้วก็กุศลร่วมกันมีสามัคคีเป็นต้นก็ขอให้บุญกุศลน,นี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จเจริญง,งอกงามเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป จงเจริญงอกงามขึ้นมามีพลังแห่งชีวิตโดยเฉพาะก็คือปัจจัยเครื่องปรุงแต่งเสริมกำลังชีวิตที่เรียกว่าอายุนั้นให้เข้มแข็งเพื่อจะได้สามารถดำรงชีวิตที่ดีงามและมีความสุขและสามารถทำประโยชน์เกื้อกูลแก่เพื่อนมนุษย์ตั้งแต่ครอบครัวของตนเป็นต้นไปให้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญวัฒนาสถาพรยิ่งขึ้นไปตลอดการทุกเมื่อเทิน